สวัสดีค่ะ ช่องยายวรรณพาแซ่บนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน พริกกระเทียม พี่วันจะใช้ปั่นนะพริกกับกระเทียมพริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูมันรวมกันหลายอย่างนะคะทุกคนพริกกระเทียมเทลงไป แล้วก็ ขาดไม่ได้คือ ผักชีรากมันด้วยนะคะทุกคน แล้วจะอร่อยค่ะทีนี้ก็น้ำตาลพี่วันจะไม่ค่อยกินหวานนะคะน้ำตาลครึ่งช้อน เอาเติมอีกนิดนึงก็ได้สูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคนแล้วก็ผงนัวนิดนึง ผงนัวนิดเดียวอย่าใส่เยอะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายน้ำปลาอย่างดีนะคะทุกคน น้ำปลาอย่างดีก็ ใส่ไปก่อน2 ช้อนเพราะว่ามันไม่เค็มน้ำปลานี้มันไม่เค็มถ้าว่ามันไม่เค็มยังไงแล้วค่อยมาเติมใหม่ได้นะคะทุกคนมะนาว มะนาว มะนาวค่ะ พี่วันจะทำน้ำจิ้มมาไว้เพราะว่าเวลาจะยำหรือว่าจะทำอะไรหรือว่าจะเอาไปทำแบบ ยำเราก็ใส่อันนี้เลยเราไม่ต้องไปไอ้นั่นมากนะทำเสร็จแล้วเข้าตู้เย็นไว้เลยนะคะทุกคนอันนี้ ที่ สูตรพี่วานนี่จะใช้ผักชี <laughs> ผักชีนะคะเนี่ยมะนาวค่ะเสร็จแล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุกเพื่อที่จะให้น้ำมันไอ้นั่นน่ะเพื่อที่จะให้น้ำมัน นั่นใช้ปั่นเลยค่ะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก คือว่าเราปรุงเสร็จแล้วก็คือจบเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันปรุงอยู่ในนี้แล้วมันจะอร่อยดูนะคะน้ำเท ให้ดู พอดีพอดีกับอันนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้มันยังติดอยู่ใช่ไหมคะขอชิมนิดนึง อร่อยมาก อันนี้มันยังติดอยู่ในนี่เราก็ใช้น้ำอุ่นนี่แหละ คือน้ำอ่ะ เราจะใช้ไม่เยอะคือใช้ปั่นเลยทุกวันนี้มันสะดวกสบายหมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ได้ที่นะคะ เพราะว่ามันยังไม่อร่อย ขอดูก่อน เค็มอีกนิดนึง เพราะว่าน้ำปลามันไม่เค็ม อร่อย ถ้าว่ามันไม่ได้เราค่อยมาปรุงใหม่ได้ น้ำตาลอีกนิดนึง เพราะว่า น้ำตาลอีกนิดนึง แต่ผงชูรสไม่เอาแล้ว คือว่าจริงๆอ่ะมันต้องปรุงตรงนั้นให้ได้เลยนะคะ หอมผักชีมาก เอามา พี่วาจะมาทำยำ ทำแบบหมูมะนาว อร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ สวัสดีค่ะ ยายวรรณพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มีกุ้งตัวใหญ่ กุ้งแม่น้ำ กุ้งลอกคราบนะคะทุกคน โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ด ราดไปเลย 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 มาค่ะทุกคน ยายวรรณพาแซ่บ อันนี้คือน้ำจิ้ม คือกุ้งลอกคราบ ราดแล้วไม่พอต้องมาจิ้ม จิ้มรสเด็ดนะคะ เนื้อจ้า หัวมัน มัน หอยนางรม ถั่ว หัวมัน น้ำจิ้มเราทำเองนะคะทุกคน หมู จิ้ม แซ่บคัก มาได้ค่ะ ดูนะ ตัว คือนางเป็นกุ้งลอกคราบอ่ะ ไม่ได้ปอก หอยนางรม ต้องกินกับพริกเผาอะ มันลอกคราบ แต่มันก็เหนียวอะ <laughs> กุ้ง กุ้งช็อต เนื้อเด้งๆ หมู แซ่บ นี่ดีกว่า กระเทียมพริก พริกเผา แซ่บคัก ขอบคุณนะคะ ขอลงคลิปก่อน ยายวรรณพาแซ่บ ช่วยกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ